ฮัลโหลเธอวันนี้ก็อาหารเวียดนามนะจ๊ะ บอกเลยว่าเพื่อสุขภาพจ้ะเธอ กินผักก็จะได้สวยแข็งแรงเนาะ อ่ะอันนี้คือข้าวเกรียบปากหม้อเธอ ร้านนี้เขาบอกเลยนะคะว่าอยู่ในซอยวิภาวดี16นะจ๊ะเธอ ชื่อร้าน มุกเวียดนามเธอฉันกินประจำ คิดอะไรไม่ออกฉันก็กินอาหารนี่แหละจ้ะมุกเวียดนามเธอ อร่อยมากเป็นอาหารกินง่ายแล้วก็นี่แป้งบางมากแล้วก็เธอดูสิ ใส่พริกขั่วอร่อยมากเธอ พร้อมผัก เธอดูสิ ผักแพรวเธอ คือ ฉันทุกครั้งที่ฉันกินอาหารเวียดนามนี่พี่เลี้ยงฉันจะมีความสุขมากเพราะว่าเขาจะเห็นฉันกินผักเยอะมากเธอ คือเธอเขาบอกเลยว่า กินเยอะๆนะคะคือไม่ได้กินกับข้าวนะคะให้กินผักจ้ะ <laughs> เธอ มันอร่อยชื่นนะเธอดูสินี่ดูสิแล้วโรยด้วยกระเทียมเจียวเธอข้างในเป็นไส้หมูสับนะเธอร้านนี้อร่อยจริงๆเธอฉันแบบ นี่เขาไม่ได้แบบว่าให้มารีวิวนะฉันรีวิวเองเพราะฉันอยาก บอกว่าร้านนี้มันอร่อยต่อไปจ้ะแหนมเนืองเธอที่นี่ แหนมเนืองจะไม่ห่อจากบ้านนี้ จะทำเป็นอย่างนี้ค่ะกินกันเข้าไปใส่เข้าไปนะคะเธอก็ใส่สับปะรด นะคะใส่มะม่วงนะคะมะม่วงก็กล้วยดิบนะคะมะม่วงร้านนี้จะเป็นมะม่วงกึ่งสุกกึ่งดิบนะคะก็นี่ค่ะมีกระเทียมมีพริกมีอะไรและมีน้ำจิ้มเธอน้ำจิ้มแหนมเนืองเธออันนี้นะคะแล้วก็ใส่พริกผัดน้ำมันนะเธอร้านนี้คือเคล็ดลับของเขาคือพริกผัดน้ำมันเขาอร่อยมากเธออ่ะตือเธอลืมใส่เลยป่ะ <laughs> นี่จ้าเธอ ตือเธอลืมจ้ะหนู ใช่จ้ะแหนมเนืองจ้ะหนูลืมใส่ตัวแหนมไปนะจ๊ะเธอแหนมเนืองที่นี่เขาย่างแบบ สดๆเลยนะเธออร่อยมาก คือฉันจะบ้านฉันจะไม่กินห่อเธอเพราะกินห่อจะคำใหญ่มากใช่ปะฉันก็จะกินอย่างนี้เธอแล้วตามด้วยผักนี่ ใบสะระแหน่ลูดกินเข้าไป เธอ มันอร่อยมากเธอจ๋า นี่กินผักเข้าไป ระหว่างนี้พี่เลี้ยงฉันเนี่ยมีความสุขสุดแล้วเธอเห็นฉันนั่งกิน อร่อยตบมือเธอมันเป็นอาหารที่เวลาเราคิดอะไรไม่ออกเราก็กินนะแหนมเนืองแล้วฉันจะบอกให้ว่าแหนมเนืองเนี่ยอะจิ้มกินแค่น้ำจิ้มนะกับพริกนะก็อร่อยแล้วเธอกินง่ายๆอย่างเงี้ยจะบอกว่าเธอแหนมเนืองของเราเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกับที่ของประเทศอื่นนะเธอ แล้วที่สำคัญคืออะไรปะฉันว่าของคนไทยนี่ adapt สูตรจนอร่อยอะเธอ เนี่ยอร่อยจริง ๆ เธอ ชื่นใจมาก นี่อ่ะตามด้วย นี่ค่ะ เธอแป้งแล้วก็พริก เอาเลยค่ะตือกินกันให้พอ เพื่อสุขภาพ เธอแต่กินอย่างนี้แล้วมันแบบว่าอ่ะพูดตรงๆ มันก็ไม่แน่นท้องมากนะ มันมีแบบว่าเป็นอาหารกิน กินแบบว่าเป็นอาหารมื้อเย็นที่กินแล้วแบบว่า ไม่ต้องอิ่มมากอะเธอเข้าใจปะเธอมีเสียงมอเตอร์ไซค์หรือเสียงรถเบิ้ลมาต่อมาด้วยค่ะ <laughs> เธอระหว่างนี้นี่ค่ะ อันนี้คือก๋วยจั๊บยวนก๋วยจั๊บยวนก็ต้องใส่นะคะพริกดองใส่พริกผัดน้ำมันของเขาแล้วก็กระเทียม เธอกระเทียมเจียวเขาคือเจียวจนแห้งจะร้านนี้ แล้วก๋วยจั๊บยวนนี่คือเส้นแบบเส้นเปียกของเขาเป็นแบบว่าเออมันข้างนอกนุ่มๆแต่ข้างในมันกรึบๆมามันแบบเส้นแบบเส้นสปาเกตตี้ al dente เธอเข้าใจปะคือเส้นมันกรึบๆอ่ะกินแล้วอร่อยมากเธอ แล้วก็ใส่หมูยอนะ แล้วก็ใส่แบบว่า กระดูกหมูอ่อน เธอกระดูกหมูอ่อนเขานี่อ่อนแบบเคี้ยวไปได้ทั้งกระดูกอะเธอเอางี้ก็แล้วกัน นี่ เธอเคี้ยวไปอร่อยมาก เธอ ชื่นใจมาก อร่อยจริง ๆ เธอ นี่คือบอกเลยนะคะ ร้านแบบว่ามุกเวียดนามนะคะวิภาวดีซอย16เธอ คืออร่อยหมดทุกอย่างเธออะขอซ้ำอีกรอบหนึ่งติจ้าก่อนปิดท้าย เธอ อ่ะบ๊ายบาย